สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูฝนก็จะพาเด็กนะคะอ่านหนังสือในแบบหัดอ่านภาษาไทยนะคะเล่มที่สองนะคะโดยที่วันนี้เรามาขึ้นหน้าใหม่กันแล้วนะคะอยู่ที่หน้ายี่สิบสองนะคะเราจะมาหัดอ่านสระเอียกันนั่นเองค่ะอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูฝนเริ่มเลยนะ สระเอีย อ่านว่า สระเอีย เพีย อ่านว่า ผอเอียเพีย อ่ะเรามาช่วยกันสะกดคำนะคะ คำแรกกอเอียเกีย จอเอียเจีย ดอเอียเดีย ตอเอียเตีย มาที่บรรทัดล่างนะคะเด็กๆชี้ตามด้วยนะเพื่อที่เด็กจะได้รู้ว่าเราอ่านถึงคำไหนแล้วเนาะยอเอียเยีย อเอียเอีย ขอเอียเขีย ชอเอียเฉีย บรรทัดล่างค่ะถอเอียเทีย ผอเอียเพีย สอเอียเสีย หอเอียเหีย อีกหนึ่งรอบนะคะสระเอีย อ่านว่า สระเอีย เพีย อ่านว่า ผอเอียเพีย อ่ะมาที่คำแรกค่ะกอเอียเกีย จอเอียเจีย ดอเอียเดีย ตอเอียเตีย บรรทัดล่างค่ะ ยอเอียเยีย อเอียเอีย ขอเอียเขีย ชอเอียเชีย บรรทัดสุดท้ายค่ะถอเอียเทีย ผอเอียเพีย สอเอียเสีย หอเอียเหีย อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการอ่านหนังสือในวันนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมอ่านหนังสือนะคะให้ผู้ปกครองฟังแล้วก็ให้ผู้ปกครองเซ็นกำกับวันที่แล้วก็ชื่อมาด้วยนะคะถ่ายส่งให้คุณครูฝนดูด้วยนะหวังว่าเด็กทุกคนนะคะจะสามารถอ่านหนังสือกันได้เนาะปีหน้าเราก็จะขึ้นป หนึ่งแล้วหวังว่าเด็กจะตั้งใจกันนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ